ของปลอมอะไปเปรู มึงไปโคลัมเบียไปไหนก็เอาของปลอมไป แต่อันนั้นนะพูดกันรู้เรื่องเลยบอกเขาเลยว่าเอออันนี้ของปลอมนะเธอแต่ว่าเธอก็อย่าทำพังนะอืม อันนี้จะบอกเขาตรงๆแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ โรตีเอากลับไปอะไม่บอก บอกว่าเผอิญว่าจะเอาไปซ่อม จะเอาตัวนี้ไปซ่อมคือเอาตัวนั้นไปใช้ก่อน จริงๆไม่ได้ซ่อมหรอกครับ ทุกคนเร็วๆเซรั่มทองคำแท้นาทีสุดท้ายเหลือหกสิบบาทหกสิบบาทส่งฟรีครับหกสิบบาทส่งฟรีบอกเลยว่าที่สุด ที่สุด อันนี้ก็จะเป็นคนสุดท้ายที่ใช้นะครับ วันที่สิบแปดตุลาคมมงกุฎนี้ก็จะหมดวาระ This is the third year of this crown duty. The last day we gonna present this crown on eighteenth October during the time of the say goodbye of C J. And then the new the newly crown will use the first year immediately. Continue for another three years.
ภาพตลกผมทองขึ้นมาหน่อยจำได้